สวัสดีครับ เช็คฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกกับ Binn V Premium นะครับ ใน match week ที่ สิบเก้า ใครจะเป็นยังไงได้ลงได้เล่นได้นั่งยังไงบ้างไปฟังกัน คนแรกนะครับวีลิสสุมธีโคกโพแห่งการท่าเรือไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ส่วนทางระยอง เอฟ ซี ออกไปเยือนนครราชสีมาวีลิสทัศพิชาอักษรศรีนะครับ ก็มีชื่อบนมานั่งอีกแล้วนะครับเป็นตัวสำรองเหมือนเดิม ก็รอโอกาสต่อไปนะครับ น่าจะได้เล่น บอลถ้วยในช่วงกลางสัปดาห์นี้มากกว่า ลำพูนวอริเออร์ครับ นนท์ม่วงงามวีลิสนนท์ม่วงงามก็ ถูกจับเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็ไม่รู้กันว่าเหตุผลกลใด เพราะว่านนท์ม่วงงามไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไร ฟอร์มก็ไม่ได้แย่ก็ดีมาตลอดนะครับ เป็นตัวหลักของทีมมา แต่ก็ drop ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจในทีมงานโค้ชนั่นแหละ มาที่คู่ใหญ่คู่สำคัญนะครับ The Battle of V นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดพบ หนองบัวพิชญ เอฟ ซี นะครับ ที่ทาง วีอิลิสพิรพงษ์เรือนนินลงสนามปะทะกับวีอิลิสกิติคุณจำสุวรรณนะครับ ซึ่งทางวีอิลิสปินกุลชร ไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองเพราะว่ามีอาการเจ็บเท้านะครับ ในเกมนี้นะครับต้องยอมรับว่าการขาดการลงสนามของวีพิรพงษ์เรือนนินเนี่ย มีส่วนสำคัญมากในการ ที่ทำให้เขาเกิดความผิดพลาดนะครับ แต่ก็ ถามว่ามีจังหวะที่เซฟไหมมีจังหวะที่เซฟจังหวะที่ดีมีครับ ส่วนจังหวะที่รับและหลุดมือเนี่ย องค์ประกอบหลายๆอย่างของการที่ผู้รักษาประตูคนหนึ่งจะรับหลุดมือเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ การกดดันจากกองหลัง การ take ตัวแสงไฟนะครับ ความเหนื่อยล้า การฝึกซ้อมอะไรได้มีหมดทุกอย่างนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าถุงมือมันจะไม่ดีหรืออะไรนะครับ มันมันมันต้องดูด้วยว่า องค์ประกอบในการรับหลุดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอเคครับ ใช่ถุงมือเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ว่า องค์ประกอบก็เป็นส่วนหลักส่วนสำคัญในการพิจารณาเหตุการณ์ในการหลุดรับลูกฟุตบอลหลุดมือ แต่ลูกนั้นไม่โดนนะครับ เพราะว่าอาลีซิโซโก้สกัดออก ส่วน แมตช์ต่อไปก็สิงห์เชียงรายนะครับ เป็นเอ่อวิลิสอภิรักษ์วรวงศ์ลงสนามเจอไปเยือนพีทีประจวบก็คือ ทางอภิรักษ์ก็ เกมเยือนสิงห์เชียงรายรู้อยู่แล้วว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอะไรแล้ว แต่ก็ ก็มีจังหวะเซฟครับ มีจังหวะที่ดี แต่ว่าลูกที่สองที่โดนกิกอโมเรสลักไก่ยิงก็ ก็เป็นลูกที่ เข้าใจได้เหมือนกันว่า อืมก็มันไปเอาไปดักนะเนาะก็โอเค ไม่เป็นไร ใช่ลูกนั้นเป็นล้ำหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่านั่นแหละครับ ก็คือ เป็นจังหวะผิดพลาดที่ที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับผู้รักษาประตูสายดักไปยืนรอนะครับ โอเค ต่อกันที่คู่สุดท้ายน่าสนใจที่สุดคือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านชนะขอนแก่นไปได้ แมตช์นี้สรานนท์ไม่ได้ลงอีกแล้วนะครับ ก็ เป็นแมตช์ที่สามติดต่อกันหลังจากที่ แพ้ราชบุรีเนี่ยได้ลง แล้วก็มาเป็นแพ้ เชียงรายนะครับ ชนะฉางแล้วก็มาชนะ ขอนแก่นเนี่ย ก็ต้องต้องยอมรับว่าเอ่อน่าจะมี เงื่อนไขกลใดสักอย่างแล้วล่ะครับ ที่ทำให้ชลานนท์ ผู้รักษาประตูที่ดีที่ที่สุดหนึ่งในสองของประเทศเนี่ย นั่งอยู่บนม้านั่งตัวสำรองโอเคครับพี่สันดอกไม้แก้วคือ ผู้รักษาประตูที่ดีนะครับ มีลูกเซฟ จุดโทษทุกอย่างดี command ดีเป็นตัวหลักอายุมากสั่งการเก่า แต่การที่ผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่ง ที่มีชื่อเป็น ทีมชาตินะครับเป็นตัวหลักทีมชาติตลอดเนี่ยในระยะที่ผ่านมาเนี่ย ถูกจับนั่งโดยที่ไม่มีเหตุผลของอาการบาดเจ็บหรืออะไรเนี่ย น่าสนใจมากนะครับว่าทำไมถึง เป็น ด้วยเหตุผลอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจวีดิส สลานนท์อนุอินกันไปนะครับ ก็ โอเค นี่คือฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกของ V Premium ทุกท่านนะครับ ที่จบ match week สิบเก้า กลางสัปดาห์มี X Shark เอฟ เอ ครับนะครับ ใครเล่นยังไง ใครลงสนามเจออะไรบ้างก็ไปติดตามกันได้นะครับ ส่วนช่วงนี้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนักมาก รุนแรงมากก็ขอให้ทุกท่านได้สวมหน้ากาก แล้วก็ดูแลสุขภาพและสุขภาพด้วยนะครับ และไว้มาเจอกันใหม่ใน วิเคราะห์ฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีก match week ที่ ยี่สิบ ครับ สวัสดีครับ